อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love2020 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับผมนะครับ เก่งคนดีคนเดิมนะท่านอาจารย์ขุนอัดเนตรคีนะครับ กับรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงรายเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ อันนี้เรามาดูสำหรับประจำราศีอะไรครับอาจารย์
พิจิกครับ
สำหรับประจำราศีพิจิกนะครับ
ครับผม
พิจิกนี่ระหว่างวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
16 พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่ 15 ธันวาครับผม
ถึง 15 ธันวานะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนราศีพิจิกเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
โอ้ดูจากภาพแล้ว ขอภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์สำหรับคนราศีพิจิกเดือนสิงหาคม
จริงๆก็อยากจะเตือนคน ชาวราศีพิจิกนะครับ
ครับผม
อย่าหมกมุ่นในความรักให้มากนะ
อย่าหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะครับ
ครับ
โอ้โหแค่เปิดหัวมานี่ก็น่าสนใจแล้วนะครับอาจารย์
ครับผม
โอเคงั้นเก่งขออนุญาตสอบถามอาจารย์ทีละเรื่องแล้วกันนะครับ
ครับผม
เรื่องของ การงานก่อนแล้วกันครับอาจารย์
ครับ
ผมขอถามในส่วนของ พนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เรื่องของงาน
ก็เหมือนกับรู้สึกว่าช่วงเนี้ย คนที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ต้องการความยุติธรรมนะ
ต้องการความยุติธรรมเลยครับอาจารย์
ครับผมต้องการความยุติธรรม
ยังไงครับอาจารย์
คืออาจจะมีการลำเอียงนะครับ
ลำเอียง
ในการให้ผลงาน
ครับผม
มีความลำเอียง ในการตัดสิน
อืม
ความผิดความชอบอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ โอ้โหแล้วงี้เขาจะต้องปฏิบัติตัวไงครับอาจารย์ช่วงนี้
ก็ทำไงได้ครับเราเป็นผู้น้อยก็ต้องอดทนนะครับ
อดทน
ครับผม
ให้ผ่านช่วงเดือนนี้ไปก่อน
ใช่มันก็เป็นมาแค่พักๆมันไม่ได้
อ๋อ
มาหาเราตลอด
เป็นแค่ช่วงนี้นะครับอาจารย์ก็ขอให้อดทน
ปัญหาพวกนี้ ครับผม ครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีในช่วงเดือนสิงหาคม
ใช่
ต่อไปครับอาจารย์ในส่วนของเขาเรียกว่าพนักงานเอกชนนะครับบริษัทเอกชนบ้างครับอาจารย์
พนักงานเอกชน อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
คือให้ระวังเลยนะ ก็คือทำงานล้มเหลวผิดพลาด
โอ้โหถึงขั้นล้มเหลวผิดพลาดเลยเหรอครับอาจารย์
ครับผม
ยังพอจะขยายความนิดนึงไหมครับอาจารย์ไปถึง
ก็
ทำงานพลาด
อาจจะเสนอ ประมาณว่าเสนองานไปเนี่ยปรากฏว่าเขาตรวจแล้ว มันผิดพลาดทั้งระบบ
โอ
ที่เขา
้
ส่งมานะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือมีความให้มีความละเอียดรอบคอบนะครับ
อืม
อันไหนที่เราไม่แน่ใจเราอย่าฟันธง
อ๋ ช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหา
ข้อมูลให้แน่น
ครับผม ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับพนักงานเอกชนนะครับก็เพิ่มความระมัดระวัง
ครับผม ครับ
เพิ่มความละเอียดรอบคอบ
ครับ
ในเรื่องของงานเพิ่มขึ้นอีกนะครับในช่วงเดือนนี้
ครับ
แล้วอาชีพอิสระบ้างนะครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับค้าขายหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ก็ น่าจะเหมือนกับพนักงานบริษัทเอกชนเลยนะ
อืมครับ
เพราะว่าจะมีความผิดพลาดในการทำงานอาจจะถึงขั้นเจ๊ง
โอ้เจ๊งเลยครับอาจารย์
สมมติหมายถึงว่าไม่ได้ลงทุนเรื่องนี้
ครับ
แล้วขาดทุน
โอ้โหครับ
เฉพาะเรื่อง ขาดทุนเฉพาะเรื่อง
ขาดทุนเฉพาะเรื่องไป
มันก็ถือว่า ไม่คุ้มอยู่ดีนะฮะ
ก็ต้องระมัดระวัง
คือเราทำมาค้าขายยังไงก็ต้องได้กำไรแต่ค้าขายแล้วขาดทุนใครอยากทำ
ครับผม ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุน
ครับผม
การทำธุรกรรมหรือธุรกิจอะไรต่างๆช่วงนี้
ครับ
นะครับ ต่อมาครับอาจารย์ เรื่องของโชคลาภบ้างครับเป็นไงบ้างครับสำหรับชาวราศีพิจิก
ถ้
ช่วงเดือนสิงหา
าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะ
ครับผม
ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคนะ ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงสูงวัยท้วมๆอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้หญิงสูงวัยเหรอครับอาจารย์
ครับซื้อหวยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
จะมีโชค
อันนี้เป็นโชคลาภ
ครับผม
ที่อาจจะได้มา
ครับ
ในช่วงแล้วมันมีจะมาจาก อย่างอื่นบ้างไหมครับอาจารย์
ไม่นะฮะมันมาจากผู้หญิงคนนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้โหครับโชคลาภก็ ผู้หญิงท้วม
ครับผม
นะครับก็เสี่ยงโชคกันได้
ครับ
ต่อมาครับอาจารย์เรื่องของ ความรัก เป็นยังไงบ้างครับราศีพิจิก
อันนี้ที่บอกตั้งแต่ต้นไงฮะ
ครับ
ก็ให้ระวังนะครับจริงๆนะ
ครับ
มันจะมาหมดเลยนะ
อืม
ความรักชู้สาวในที่ทำงานนะครับ
โอ้โห
ชู้สาวในหมู่เพื่อนนะครับ
เพื่อนกันเนี่ยนะครับ
ก็แหมบ่อยไปนะครับเยอะแยะไปนะครับ
ก็ไม่รู้ละ โอ้โห
แล้วก็ เรื่องก็คือรักสามเศร้านะฮะคนที่มีแฟนแล้ว
ครับ
คนที่ยังไม่มีแฟน ก็โหยหาอยากมีแฟนก็ลืมดูว่าเขามีคู่หรือยังไม่ได้ทันดูเลย
อ
ก็เดินหืน้าเข้าไปก็ปรากฏว่านั่นแหละเรากลายเป็นมือที่สาม
ม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงเตือนตั้งแต่แรกว่า
เรื่องของความรัก
เรื่องเราความรักให้ระวังมาก
อืม จะคบใครจะ เป็นแฟนกัน
ๆครับ
จะ มีอะไรด้วยกันก็ขอให้ดูกันนานๆ
ใช่
ดูกันดีๆนะครับเรื่องของความรัก
ครับผม
ต่อมาครับอาจารย์เรื่องของสุขภาพบ้างครับเป็นไงบ้างครับสำหรับชาวราศีพิจิก
ก็เนี่ยนะฮะ มันผลพวงมาเลยนะ
ครับผม
คือจากไอ้เรื่องความรักเนี่ยว่าอาจจะมีข้อผิดพลาด
อืม ครับ
อาจจะเกิด โรคเพราะความรักก็ได้
อืม
อกหักรักคุดหรือว่า โรคทางเพศสัมพันธ์
โอ้
นะครับ
พอจากอาจารย์พูดแล้วก็ต้องระมัดระวังพิเศษ
ใช่
เรื่องสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องของที่มาจากเรื่องของ ความรักและรักใคร่ๆนี่แหละ
ครับผม
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
ครับ
เห็นมีเขาเรียกว่านะครับอาจารย์ ทางบ้านสอบถามมาแล้วเรื่องเพศที่สามครับช่วงนี้ราศีพิจิก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
งั้นเดี๋ยวจับให้ผมเพิ่มมา3ใบนะครับสำหรับ
ครับผม
เพศที่ 3ของราศีพิจิกนะครับ
สามใบ ครับผม โอเค เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ภาพรวมก่อนก็ได้ครับสำหรับเพศที่สาม
คือ สำหรับเพศที่3นะครับ เหนื่อยกับงานนะครับ
เหนื่อยกับงาน
แต่ ผมว่าความรัก ของเขาน่าจะ กำลังมีความหวัง อาจจะเรา
ขอความว่า
คิดว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวกับใครคนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้สังคมเปิดนะครับ
ครับผม
มันไม่ค่อยว่า
เป็นเรื่องผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้น
ไม่ ใช่ฮะมันยอมรับกันแล้วนะครับ
ครับผม ครับ ก็ งานหนักแต่ความรักดี
ครับผม
แบบนี้ไหมครับอาจารย์ถ้าพูดในภาพรวม
ครับ ครับ
ผมก็ถือว่าเป็น
ผู้ใหญ่ให้ความยอมรับอ่ะเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในสังคมเรานะ
ครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่านะครับอาจารย์แนวโน้มที่ดี
ครับผม
สำหรับเพศที่สาม
ฮะ
ต่อมาครับอาจารย์ เรื่องของการเสริมดวงเสริมโชคชะตาบ้างครับอาจารย์สำหรับคนที่อยากเสริมดวงเสริมโชคชะตาในช่วงนี้ครับ
คือ ทฤษฎีของ แรงดึงดูด เคยได้ยินนะฮะ
อือหือ ครับผม
ถ้า เวลาเราต้องการอะไร
ครับ
เราก็จะเวลาเราคิด สมมติว่าต้องการไอ้นี้แล้วเราคิดถึงนั่นบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวไอ้สิ่งนั้นมันก็จะมานั่นก็คือทฤษฎีของแรงดึงดูด
อือหือ
แล้วทีนี้นะครับเอามาปรับใช้ในการ เสริมดวงยังไงนะครับ
ครับ
ง่ายๆเลยนะฮะ เคยเห็น คนจีนไหม ชาวจีนสมัย
อือหือ
ปัจจุบันเนี่ย เขาจะมีประเพณีหนึ่งก็คือเป็นประเพณีไหว้เจ้า
ครับ ครับผม
ปีหนึ่งเขาจะไหว้อยู่แค่2 ครั้ง
ครับ
ครับ คือตอนเช้าเขาก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ตอนบ่ายเนี่ยเขาจะไหว้สัมภเวสี
ครับ ครับ
คนจีนเขาจะเรียกฮอเฮียตี
อืมครับผม
ฮอเฮียตีนี่ก็คือสัมภเวสีนะครับวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายนะฮะ
ครับผม อือฮึครับอาจารย์
เขาไหว้ ก็แค่2 ครั้ง
ครับ
คนไทยก็เหมือนกันนะฮะคนไทยก็จะไหว้ตอนสงกรานต์แล้วก็ ประเพณีชิงเปรตศาสตร์เดือน 10นะครับ
อืม อืมอืมครับอาจารย์
เนี่ยก็คือเขาโบราณมาเนี่ยเขาไหว้กันแค่2 ครั้ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
เวลาคนสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
นั่งสมาธิเสร็จ
อืมครับอาจารย์
บางคนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ อะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะต่อด้วยสัมภเวสี ผีไม่มีญาติผีเร่ร่อน
อือฮึ อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คือพอคุณนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกนี้
ครับ
นี่ก็ฮะก็คือแรงดึงดูด
อืมครับอาจารย์
พอคุณอุทิศให้บ่อยๆ พวกนี้รู้เฮ้ยไปกับคนเนี้ยคนมีบุญเดี๋ยวเราก็ได้บุญเราก็ได้กินบุญ
ครับ
นอกจากเขากินบุญคุณแล้วนะเขายังกินพลังชีวิตคุณด้วย
อืม ครับ อืม
จากที่เป็นคนสดใสร่าเริงพอพวกนี้ตามเยอะเข้าเยอะเข้าก็จะเป็นคนเสื่องซึมง่วงเหงาหาวนอน
ครับ
มีความขี้เกียจนะครับ ไม่อยากทำนู่นนำนี่สารพัดสารเพเลยนะฮะเจ็บป่วย
ครับ อืมครับอาจารย์
แล้วก็บางทีก็ผีซ้ำด้ำพลอย
อืมโหเรื่อง
ผีบังตาเกิดอุบัติเหตุคือพวกเนี้ย มันเป็นพลังงานด้านลบ เพราะฉะนั้นต่อไปนะฮะเวลาทำบุญ
อืม ครับผม
ไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
คุณให้คุณนะอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ พระอรหันต์พระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
เทพเทวดานะ
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับญาติพี่น้องลูกเมียอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับผม ครับ
แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรแค่นี้พอ
อืมครับ
ส่วนสัมภเวสีอะไรพวกนั้นตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องให้นะครับ
อืมฮึครับอาจารย์
ก็ คือถ้าเป็น พระอรหันต์ท่านสามารถให้ได้เพราะว่า บารมีท่านเหลือล้นแต่เราอ่ะบารมีเราไม่พอ เราไปให้ เท่ากับ พวกนี้ก็ยิ่งตาม พวกนั้นอ่ะ อย่างพระอรหันต์อ่ะ ให้เท่าไหร่ก็ตามไม่ได้เพราะบารมีท่านแรงไม่สามารถเข้าใกล้ท่านได้แต่เราอ่ะ ชั้นเรายังไม่ถึง นะฮะพอชั้นเราไม่ถึงเนี่ยพวกนี้มันเกาะติดตัวเลย
อืม อืมครับอาจารย์
ครับคือมีอะไรมีท่านเห็นที่เคยเห็นผีบางท่านก็จะเห็นแล้วว่า คนนั้นมีไอ้นี่เกาะอันนั้นเกาะนั่นแหละครับเพราะพวกเนี้ยนะครับเผลอไปอะไรไปให้เขาตาม
ครับ
เวลาทำบุญเนี่ยอุทิศให้กับเทวดา
อืมอืม
เทวดาก็จะตามเรา
ครับ
อุทิศให้พระอรหันต์พระอรหันต์ท่านก็จะดูแลเรา
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ก็ เป็นพลังงานด้านบวก
ครับผม
ที่อาจารย์บอก มาตั้งแต่เริ่มนะครับก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง
ใช่
ครับ โอ้ฟังมาแล้วก็รู้สึกว่า ได้ความรู้ในเรื่องของการเสริมดวงเสริมบารมีเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับอาจารย์
คือลองทำอย่างเงี้ยรับประกันเลยนะฮะว่า
ครับ
เห็นผลไวนะครับคุณทำไปแบบเนี้ย
อืม
ถ้าสัก3 เดือน
อืม
เห็นผลแบบหนุนดวงดวงดีดวงอะไรถูกหวย
ครับ
งานดี
ครับ
มีความรักที่ดีรับประกันเลยครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับช่องเราด้วยนะครับ Love2020 นะครับ รับรองว่ามีคลิปดีๆ มาลงให้พวกท่านติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านอาจารย์ขุนอาจและผมเก่งคนดีคนเดิม ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ